ไปค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะสวัสดีค่ะวันนี้กับพบกับแซ่บนัวครัวอิสานนะคะวันนี้จะพาไปกินไก่ต้มน้ำปลายั่วๆจ้าสีดำปื้ดพี่น้องย่าแต่มันว่าดำเนาะตุ่นไปตุ่นไปมันก็ดำเขาใส่ซีอิ๊วหลายพ่นเนาะค่ะแต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะค่ะไปค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ ไปค่ะ ก่อนอื่นเราจะกินตรงไหนก่อนค่ะทุกคน กินขาเนาะจ้ะไก่ก็เหนียวเหนียวเหนียวสมซื่ออีหลี เราต้องมีอาวุธด้วยจ้ะ ผักก็มีแตง มีผักกาด แล้วก็มีผักอีเลิศ แล้วก็ดอกกระเจียว กระเทียมเนาะค่ะ เดี๋ยวค่ะ คำแรกแหกมันกันดู สว่างดีไหมเอ่ย เสียงดีไหมเนี่ย นะคะ อืม อืม แซ่บอยู่ค่ะ เอ้า ได้ปะค่ะ มุมมืด ถ่ายที่หน้าบ้าน มุมหน้าบ้านทำไมมืดจังเลย โอเคค่ะ ได้ค่ะ มีแตงพร้อมนะคะ อืม อืม ย่านจะบ่ดำ อืม เดี๋ยวสิพันให้เบิ่งด้วยค่ะ หอมป้อม กระเทียม เดี๋ยวค่ะ ปาดเอาเนื้อไก่ก่อน หนังแซ่บๆเลยค่ะ ย่านแต่เพิ่นบ่ดำเนาะนะ เอาซีอิ๊วใส่อีก ใส่ขนมเส้นไปเลย คำบักใหญ่ไปเลยค่ะ มาเด้อจ้าทุกคน เอ้ย กินนำกันแซ่บๆค่ะ อืม อืม มะระก็มี อืม อืมเราต้องใช้มีดก็ได้ค่ะ อืม นี่ค่ะ เอาพริกเอากระเทียมใส่เลยค่ะ อืม ใส่น้ำจิ้มใส่ อืม อืม แซ่บอยู่ค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ อืม พริกไทย แล้วก็รากผักชีก็ อืม ตะไคร้ ใบมะกรูดด้วยค่ะ ใส่น้ำมันท่วมตัวไก่ ใส่น้ำตาลปี๊บนำ อืม แซ่บอยู่ค่ะ อืม แซ่บอีหลีครั้งแรกก็อย่างค่ะไก่ต้มน้ำปลา อืม โหผักเลิศ อืม ขนมเส้นแซ่บๆ อู้ย เป็นตากินอยู่ค่ะ แต่ว่าไก่สีดำปานใดว่าหนูย้านมันบ่ดำแล้วทีนี้ หนูก็เลยเอาซีอิ๊วใส่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ซอสหอยซีอิ๊วขาวด้วยค่ะเขาก็ใส่ไปเลย อืม อร่อยที่สุดเลยค่ะ โอ้ยมีขิงนำ เดี๋ยวสิใส่ขิงนำด้วยค่ะ ใส่ขิงไปด้วย อู้แซ่บอีหลีค่ะ เมนูนี้อร่อยที่สุดเลยค่ะ น้ำจิ้มก็ใส่ถั่วตัด แล้วก็น้ำมะขามเปียก แล้วก็ ต้นหอมผักชีด้วยค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ อืม อืม ดอกกระเจียว สิบบาท อืม อืม ใส่คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ ดารารับเชิญ โซรังพร้อม อืม กระเทียมด้วยเด้อค่ะ กระเทียมแล้วก็ขิง อู้ขิงใส่เข้ากันอีหลีจ้ะ อู้แซ่บแซ่บ คำใหญ่ๆ <laughs> ตาสวด มันก็จะแซ่บบ่จ้ะ อืม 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 เฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ อืมแซ่บอีหลีถ้าเราบ่ต้มเอาเราก็นึ่งเอาก็ได้ค่ะไก่น่ะ อืม อืม กินเป็นตัวเลยป๊าดไก่กำลังดีเด้อค่ะ เปื่อยกำลังดีนะคะทุกคน อืม ไปค่ะ อืม อืม อืมแซ่บอีหลีค่ะ อะไรก็เข้ากันไปหมดเลย อืม ว้าเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาหรือว่าเราสินึ่งเอาก็ได้ค่ะ หรือสิย่างหรือจั่งใดก็ได้ค่ะ เรามาเฮ็ดคล้ายๆแปะซะน่ะ อืม มา เลิศอีหลี ครั้งแรกเด้อค่ะหนูเฮ็ดอันนี้น่ะ อู้แซ่บอยู่จ้า เนี่ย หนังเน้นๆ อืม ไก่กระดิ่นเป็นเนาะค่ะ <laughs> อืม เลิศมากเลยค่ะทุกคน ใส่กระเทียมจ้า โอ้ยตกซ้ำ เดี๋ยวกระเทียม ลืมว่าน้องเสร็จ ปาด คำนี้จะเป็นยังไงคะ อืม ปาดปาดปาดให้จังไหนเนาะบัดนี้ ไปค่ะ อืม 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 แซ่บหลายค่ะ โอ้ยหนูยันตะไคร้บัวเหลือง ใส่ซีอิ๊วแล้วต้มประมาณสองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพุ่นเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นสีนี่แหละไม่เป็นอย่างแต่ว่ารสชาติอร่อยอร่อยนะคะ ยาแต่บ่ดำเนาะ <laughs> พูดซีอิ๊ว อืม แซ่บค่ะ หนังแห้งแซ่บเด้อค่ะ อืม อืม สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็ขอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า